โอ้
มา ดันดันดันจังหน่อยนะ โอ้จะได้หมุน ดัน เออ เออ
ไปแล้ว อ่ะไปแล้วบัดนี้ <laughs> เอา พี่ซ้ำ <laughs> เสียวอยู่ ยังโหด <laughs> เอ้ย โอ้ หวานทางลงไปไอ้ ทางซ้าย <laughs> กินแต่มันหางเปื่อยนี่แหละนะครับ <laughs> หางเซมิคืออยู่เด้ โอ้ นี่ครับส่งเสาเข็มครับผมกา มาสองเทเลอร์ครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิลงคันนี้ก่อนแล้วก็ เอา เอาหัวเคียนไปซุบหาง ของผมนะครับ ปัญหาคือมันลง นี่แหละ ไปม้วนนี่ มานี่ ม้วนลงนะครับมันหลุด มันยาวเนาะรถทางอะไรไปเจาะ นะครับไปแล้ว โอ้ ถอยไปพุ่นนี่เนาะ ครับโอ้ริมโขงครับมื้อนี้ มาจังหวัดหนองคายครับ ริมโขงเลย เท่ขนาดเลย เสาเข็ม ก็สิถอยลงเด้อบัดนี่ ก็หลังจากลงหางเช่นแล้วนะครับก็มาลงหางของผมต่อนะครับถอยลงนี่ครับผม เป็นหยังคือถอยนะครับ เพราะว่า หัวเสานะครับเพิ่นอยากให้หัวเสาไป หันไปทางพุ่นนะครับ ตามไล่ รถหันละนะครับถ้าหันหน้าลงมันจะได้ปิ้นเสา ถอยลงดีกว่า จังบ่ได้อวยไปอวยมา สั้นอยู่เด้อครับนี่ นะครับไปแล้ว เสียวอยู่ เบรกหวาน เสียงเบรกหวานๆครับเปิด นั่น ลงน้ำโขงครับนี่โอ้ในการครับ เวลาจะไปลงทางพุ่นว่าซั่น จะลงทางใดละ บรรยากาศริมโขงครับ กับรถเครนนะครับ อี ซูซุ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับ มา หางเปื่อยนะครับใส่เสาเข็ม ติดเครนมาพร้อมนะครับ ลงอยู่ริมโขงครับ เป็นทางคือทาไส้นะครับผม ทางลงไปเอาไส้ที่ทาริมโขงนั่นแหละอันเดียวกันนะครับ ครับ กล้องอาจจะสั้นอยู่เด้อ มันมีแนว แนวกันสั่น ครับ นั่น แถวนี้มันเป็นทราย ฟรีอยู่มองนี่หลายเทื่อแล้ว ก็เอามา เกือบสามสิบต้นครับเศร้าเก้าต้น ตามน้ำหนักมาครับผม บรรยากาศริมโขง หนาวครับนอนมื้อนี้มันหนาวมื้อนี้ แดดอุ่นๆนอนในรถบางหันโอ้ย ลมพัดไปพัดมาจนหนาว <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ยังหนาวนะครับ อากาศดีขนาด ซุ่มมันตอก เสาเข็มมันก็นอนอยู่นี่แหละ จะแม่น หนาวคักกะเจ้าวะ เปลี่ยนหาง ใส่หางดำป่ะนี่ ของแท้
โอ้ยมันตามบนแต่บนอ้อลงบนเห็นตาม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ
อ้าวยังมูนี่ก่อน
มันต่ำมันต่ำ โอ้
ที่บ้านรถผมมันตามกูนะ มาเห็นบ่
คอมพิวเตอร์
แต่ว่าง่ายๆ
ปีเตอร์มันต่ำ ใส่หางอีซูซูโอ้ เป็นคืบ
ขนาดเครื่องรถนี่นี่ สูง
<laughs> ไปซอยเรากัน เออทุ
ให้แต่ได้เครื่องรถ
ระ <laughs> พากันเศร้า
ทำไปไหน ทำดีๆไปครับอันนี้นะสิบเส้น
บ่ขึ้นล่ะ เออ มันมีฐานนี่เนาะสู้
ถอยมาถอยมา
ๆบ่ได้วะ
ถอยมาจ่อเลย
โอ้
มา ดันดันดันจังหน่อยนะผมจะได้หมุน ดัน เออ เออ
ไปแล้ว
ดันมา ดันเข้ามาเลย
มาหมุนแล้ว
ผมหมุนแล้วเข้ามาแล้ว
เอาเยกหน่อยนึง
เย็ด เอ้ย ได้รถ
เอาเขาโฆษณาวะ
นี่น้องมันตามขโมยว่าสิเส้นหมดเนาะ
มันหมุนง่ายดิ เออ
นี่สูก็ไปอยู่ดีพ่อๆกัน
เออ
เมืองหางแนวอย่างบ้านนี่ ขนาดหัวดอยได้นี่
โอ้ เออ
หางยังสั้นโซ่ฟ้า
เท่แท้วะ
ตามหางนี่เด้อมานี่เด้อ หางนี่แหละ แล้วหางนั่น
<laughs> โอ้เท่เท่เท่
มาได้ยังสั้นที่นี่อยู่
เขียนใส่ดำตัวนั้น นะครับ <laughs> ก็ได้ต่ออยู่ นั่น <laughs> จ้าบขนาด แกไส้บัดนี้โอ้ย บ่ได้น้ำหนักนักเขียน <laughs> ครับมาแล้วครับผม หางเซมิดำ ใส่เสา โอเค
เอายิ้มแม่ยิ้มแม่ ออกโทรทัศน์เลยจอด
<laughs> อยู่มันหวานตัว แฟนคลับสิบ่เห็น
อ๋อ ลง
นั่น
ดึงอีกหน่อยดู ดึงดึงก็แจก
บ่งามเตี้ยเอาไหม <coughs> สิคำน้ำงามนี่แหละ <laughs>
นี่ นั่นน่ะพวกเขาครับ
เอารวด
เลย ก่อนพ่อจะเขา
อืม เบิด ยาวเติบยืดบูมออก บรรยากาศริมโขงโอ้ย ใส่เบ็ด <laughs> เจ้าของหาง <laughs> โอ้ยวิเตอร์จอดญี่ปุ่น หางดำมาใส่เลยสบาย สั่น <laughs> บรรยากาศก็เป็นใจอยู่ครับ สี เย็นๆนะ แต่มันหนาวแห้งเขาเจ้าวะ แรงมากนี่เว้ย ถ้าตะเวนตกดินมาท่านอาบน้ำแสดงว่า เฝ้าแล้วมือนึงว่าท่าน <laughs> หนาว น้ำโขงก็เย็นจ้อยเลยแหละครับ พากันอาบน้ำโขงพระเจ้าตอกบันจันทร์นะครับทีมงานเดียวกัน กับเสาเข็มกับ รถแก่นี่แหละ <laughs> ทีมงานเดียวกันเบิดนะครับ อืม ทีมงานคุณภาพนะครับ นั่น โอ้ได้ เขาเอ่ยเดี๋ยวก็ <laughs> ได้หลาย หลายอย่างเราเขียน แกใส่เมื่อก็ได้เนาะ <laughs> บ่เสียเที่ยว ลงเสาแล้วแกใส่เมื่อเซ้ยเนาะ นะครับ บรรยากาศมาฝาก ยืดลง แจบมับ อ้าวงานเข้าแล้วครับ <laughs> ปล่อยเมื่อบ่ได้ ฟรีขี้ดินทรายครับโอ้ เมื่อง่ายบ่เนาะบ่ได้เนาะ <laughs> ตามจริงต้องถอยยาวไปพุ่นครับ แล้วก็มีโน่นอยู่เทิงนี่ถอยขึ้นแล้วถอยบ่ได้ครับ ฟรี หน้าขึ้นบาดนี้ เอาหน้าขึ้น <laughs> ได้โยกวิดหางบ่เนาะ เอาพับเลยบาดนี้ <laughs> ใครจะเป็นเซมิครับ ไปแล้วบัดนี้ ฟรีซ้ำโอ้ย <laughs> ฟรีซ้ำครับ แคบ จ่อผุด นี่ครับไปยากไม่ยากครับผม มันอยู่ ตีวงกว้างก็บ่ได้มันสิ มันสิอั่น ใกล้ตะฟังโพด สิตีวงมานี่ก็บ่ได้ครับมัน เป็นทรายนี่ ใกล้ตะฟัง น่าจะลองตีวงอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ที่ม่วนขึ้นนี่ครับนี่ถนนนี่ เบิ่งทรง <laughs> ถอยยาวก็บ่ได้ เพราะว่าเป็นทรายเบิดเลยนั่นน่ะ เดาแต่พี่แหละแงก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 อยู่พี่ ทางเดียวกัน กลับรถให้ได้เออแล่นขึ้นนี่ครับ <laughs> โอ้ยแคบครับ ทางหน้ามาขี้หินอีก <laughs> อ่ะไปแล้วบ้านี้ <laughs> เอา พี่ซ้ำ <laughs> ลูกมันดึงไว้ครับ โอ้ไปบ่ ไป <laughs> เอ้ย <laughs> ในการครับ อ้าวฟรีอีกต่างหากบ้านนี้ อ้าว ฟรี ตลอดทางเลยโอ้ เกือบตัว เกือบบ่ได้เมื่อ ในการครับอีกท่านเลยนึงครับ เป็นหางเปื่อยเด้อป่ะนี่ หางยาว หางเปื่อยลงใส่นอ นี่ครับ ขึ้นโน่นว่าจะไปถ่ายใกล้ๆบ่ได้ดอก ครับทางเมืองครับผม ตกให้หน้า ทางมาหน้าครับผมข้างกลับหลังจากส่งเสาเข็มเรียบร้อยนะครับอ่า อ้อมเมื่อ กระบุกกระบำทางนะ เออ โค้งบวิดกะ เอาคันหัวออกแล้วเบิ่งละ ทางกลับครับผมกา ยามฝนนี่บ่ได้เลยนะครับอันตราย ตีวงบ่ได้ ถ้าน้ำนั่น ฟังนั่นก็ที่ตก เหยียบคันหัวไปแล้วนะ น้อยเดียวครับผม ใกล้น้ำพร้อมนี่แหละมัน รถนักกระยานมันสุดนะครับ ตีวงว่าไรก็บ่ได้นะครับ นี่ขากลับครับในไทย ขามารถนักบ่ได้ไทยนะครับ โอ้ ขอท่าเถอะ หน้าปังเลย น้ำกระเจ้าโอ้มันอยู่ใกล้โค้ง <laughs> น้ำโค้งอยู่หั่นครับ ที่ทางสูบขึ้นมา หน้าปังโอ้ โอ้ท่าเว้ย ดินงามครับดำปิ๊กเลยดินแถวเนี้ย ดินริมโค้งเลยครับ โอ้ย ขาดต้นใหม่ตีวงบ่ได้ปานใด แล้วก็ขั้นหัว อันนี้ก็สิตกคลองอ่ะเนี่ย ครับ ลอยเลย ไปเต๊กครับ ตกทางเดียวว่าเป็นอย่างเดียว รถเบา เออรถหนักไปเบิดแล้วของ บวิดนะครับตีโค้งก็ได้กับบวิด ค่าต้นใหม่ค่า หัว ใครจะรถเบาครับรถหนักมันก็บิดอยู่ขาไป เพราะมินมินนี่แหละ <laughs> ก็เรียบร้อยครับหลังจากนี้ก็ไปเปลี่ยนหมู่บ้านนะครับเข้าไป อ้าวจ้ะ โอเคครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในช่องโอรันทรัคนะครับก็ยังมีอีกหลายตอนนะครับที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ๆครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ